เอาแค่ท่านลดปัญหาจราจรให้ผมให้ได้ก่อนเถอะ มันปัญหาสำคัญสุดอันหนึ่งก็คือการใช้รถใช้ถนนท่านห้ามเขาได้ไหมห้ามรถเก่ามาวิ่งเลยได้ไหมถ้าได้บอกผมมา รัฐบาลก่อนๆเคยตอบมาไหมผมไม่ได้พูดถึงรัฐทั่วไปนะครับผมพูดถึงบางคนที่พูดอะรัฐบาลของคนที่พูดเมื่อสักครู่สักครู่เนี่ยถ้าทำมาแล้วผมยอมรับถ้าท่านทำแล้วดีๆผมก็ไม่ต้องทำนะผมไม่ได้ว่าใครแล้วกัน เรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า เดี๋ยวมีคำชี้แจงว่าเรามียุทธศาสตร์ชาติแล้วเดินหน้าไปถึงไหนอย่างไรอย่าพูดลอยๆหลายคนเราพูดจะแก้ สองจุดห้า พี เอ็ม สองจุดห้า เอาแค่ท่านลดปัญหาจราจรให้ผมให้ได้ก่อนเถอะ มันปัญหาสำคัญสุดอันหนึ่งก็คือการใช้รถใช้ถนน ท่านห้ามเขาได้ไหม ห้ามได้ไหมครับ ห้ามรถเก่ามาวิ่งเลยได้ไหมถ้าได้บอกผมมา คนเรามีรายได้ที่แตกต่างกันทำยังไงเขาจะปรับตัวเองให้เขาค่อยได้ทุกอย่างก็ต้องเริ่มอย่างนี้ค่อยไปค่อยไป ทุกประเทศก็เป็นแบบนี้นะครับ ก่อนที่เขาเจริญร่ำรวยมาวันนี้ ผมเอาทุกอย่างเข้ามาประยุกต์เข้ามาใช้เข้ามาปรับตัวเข้ามาปรับแนวความคิดของผม นะ ไม่ได้ทำงานแบบ สุกเอาเผากิน เพื่อตอบสนองความพอใจของคนบางคนคนบางกลุ่มผมไม่ทำแบบนั้น ผมต้องทำให้คนไทยทุกคนเขามีความสุข ไอ้ความสุขที่ว่าต้องเป็นความสุขที่แท้จริงไม่ใช่ความสุขจอมปลอม พูดยังไงก็ได้ พูดให้เขาก็เชื่อพูดให้เขารัก ไม่ใช่ผม ผมพูดด้วยความจริงใจจากผมว่าจะพูดว่าจะทำอะไรการแก้ปัญหาประมงล้มเหลว มันล้มเหลวตรงไหน ล้มเหลวเรื่องรายได้ล้มเหลวเรื่องการที่ทำให้คนทำถูกกฎหมายนี่มันล้มเหลวหรือไงผมไม่เข้าใจ ผมต้องการจะ สร้างความเป็นธรรมให้กับทั้งประมงพาณิชย์ประมงพื้นบ้านแต่ทั้งสองคนต้องเคารพกติกากติกาที่เราร่างขึ้นมา เพื่อไม่เกิดผลกระทบกับการค้าต่างประเทศในเรื่องการประมง มันผิดตรงไหน มาตรการชดเชยมาตรการเยียวยามาตรการ เอ่อเรื่องการทำลายเรือ แล้วเรื่องนี้มันเกิดมาเมื่อไหร่แล้วผมแก้หรือเปล่า มีเรือที่ติดป้ายมาสองสามป้ายเนี่ย ป้ายเดียวกันน่ะมีกี่ลำ จำนวนเรือมันมากกว่าข้อที่ข้อเท็จจริงไหม ท่านเคยตอบรัฐบาลก่อนๆเคยตอบมาไหม ผมไม่ได้พูดถึงรัฐทั่วไปนะครับผมพูดถึงบางคนที่พูดอะ รัฐบาลของคนที่พูดเมื่อสักครู่สักครู่เนี่ย ถ้าทำมาแล้ว ผมยอมรับ ถ้าท่านทำแล้วดีๆผมก็ไม่ต้องทำ นะผมไม่ได้ว่าใครแล้วกัน การปฏิรูปการเมืองไม่คืบหน้าเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญ การกระจายอำนาจให้ท้องถิ่น ผมพร้อมกระจายอยู่แล้ววันนี้มีการกระจายมากมายหลายร้อยเรื่อง แต่ถามว่างบประมาณของท้องถิ่นมันเก็บได้มากน้อยเพียงใด เราก็พยายามที่จะทำไงให้ท้องถิ่นมีรายได้ให้มากขึ้น การเก็บภาษีมันก็เป็นส่วนหนึ่งแต่สิ่งใหม่ก็สิ่งสำคัญที่สุดคือทำอย่างไรให้ท้องถิ่นมีขีดสามารถในการที่จะมีรายได้ ให้เพียงพอ ให้สามารถจะจัดงบประมาณให้ลงท้องถิ่นให้ได้ นะครับรัฐบาลไม่เคยหวง รัฐบาลมีแต่สนับสนุน มีแต่หาเงินมาเติมให้ ท่านไปย้อนดูงบประมาณแต่ละปีแต่ละปีสนับสนุนท้องถิ่นเพิ่มเติมไปเท่าไหร่เก็บภาษีได้เองเท่าไหร่ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มันมีรายละเอียดเยอะนะครับเดี๋ยวหน่วยงานที่เกี่ยวข้องชี้แจงให้ท่านทราบเรื่องยาเสพติด ท่านก็ทราบดีผมก็พูดมาหลายเวทีแล้วนะ วันนี้หลายประเทศก็ชื่นชม ไอ้การที่จับกุมได้ หรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ มันเป็นเรื่องของกฎหมายเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจเหมือนกันผมได้รับการรายงานทุกวัน จะจับข้ามทางน้ำจะชายแดนจะในประเทศต่างประเทศ จำนวนมาก จำนวนมากแล้วไม่จับกับจำนวนมากแล้วจับ มันต่างกันไหมครับ